Ah, itu Ari Musaba. Nungguin ya.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ รับชมช่องนายดินดัมซิ่งครับ ทรัพย์สิงห์ทองครับ วันนี้พามาดูไอ้หลงครับ มาดูงานเทครับ นี่โอ้นี่รุ่นเก่าเลยเนี่ยโอ้ปลารุ่นเก่าเลยวะ นี่ครับมาดูงานเทครับ ไอ้หลงครับไอ้หลง นี่นะครับ นี่ ปลาบางกล้องโอ้ย <laughs> โอ้แรงครับ โอ้หลุดไล่ข้ามด้วยปะ เอา โอ้ไม่อยากเข้าไปใกล้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกะกะนะครับ นี่ รถไถมาแย่งซีนเฉย โอ้โห โอ้โห เอาเปล่า โอ้ โอ้โห เอ้ย โอ้รถไถแย่งซีนเฉย โอ้โห ตัวแรงจริงครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ อำเภอชุมแพนะครับต้องขอบคุณทางทีมงานของ นายวินคำเวียงนะครับที่อนุญาตให้ถ่ายทำนะครับ นี่นะครับ ก็ นี่ก็เป็นรถไถจอห์นเดียร์ครับ 5715S นะครับ รุ่นเก่าอีกแล้วครับ ตอนนี้270กำลังขึ้นมาครับ กำลังขึ้นมา ข้างล่างก็มีโคมัสุนะครับ200รุ่น8นะครับ แล้วก็200รุ่น10ครับ210รุ่น10รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ไปละ มาแล้วครับ2เกตครับ ดูความแรงของ2เกต นิ่มนวลครับสไตล์2เกตครับ มาแล้ว เรามาดูว่าจะเป็นยังไงครับจะแรงไหม มาเทก็จะเนืดๆนิดนึง ป๋าลบนะป๋า รุ่นเก่าลายคามเลยครับ โอ้ยังหนุ่มๆอยู่ครับ สว โอ้นี่มากยกดำแบบนี้มากครับ ผมจะถ่ายครบทุกคันนะครับ รถอยู่ในบ่อมีอยู่4คันครับตอนนี้ มีฟูโซ่2แล้วก็มีอีซูซุ2ครับ โอ้คันนี้แรงมากเลย สวยครับคันนี้27นางฟ้าครับ อ้าวคันนี้ทำงานแล้วครับ เอาไหมครับ <laughs> เอาอะไร มาแล้วครับ300ครับ300มาแล้ว นี่มันต้องแรงอยู่แล้วคันนี้เนี่ย ดูสิดูสิ อีซูซุครับคันนี้300แรงม้าครับ มาแล้ว โอ้ย ดูครับจะเป็นยังไง ดูช็อตนี้ครับ น่าจะสบายสบายนะครับสำหรับอีซูซุนะครับ FVZ 300แรงนะครับ สบาย สบายสบายครับ มาอีกแล้วครับฟูโซ่ ฟูโซ่กำลังขึ้นบ่อมาครับ นี่ โอ้ นี่เขาเล่นอะไรนี่ลูกพี่ ผมร้อนแดดมากนะตอนนี้ผมลงทุนตากแดดแล้วนะ <laughs> ผมไม่ได้ร่มมาครับ ผมไม่ได้ร่มมานะครับต้องขอบคุณทีมงานนะครับที่ให้ถ่ายนะครับ ก็รถไม่เยอะครับ มีแมคโคร2ตัวมีรถดำอยู่5 คันอีก1 คันไม่ได้วิ่งครับคนขับไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไป รอชมครับนี่ ฟูโซ่ครับกำลังขึ้นมาครับ หัวปลาดุก นี่รถไถก็ สุดยอดเลยครับคันนี้ครับ นิ่มๆครับสไตล์คนขับนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่ต่ำกว่า60-70ครับคนขับ <laughs> สู้เขาครับปะ นี่ โอ้ผมร้อนแดดมากเลยนะ โอ้โหลงทุนขนาดเลย เพื่อ เพื่อนๆครับทนได้ครับไม่เป็นไร นะครับ นี่ มาแล้วครับ ฟูโซ่ ฟูโซ่มาแล้วครับ เจ้าแห่งบ่อดินครับคันนี้ วันนี้แต่งหล่อเหมือนกันนะเนี่ย มีคันธงนาซาด้วยครับ โอ้ นิ่มๆครับอ้าวรถมหาสารคามนี่หว่า มหาสารคามครับ เอาป้าลบเขาได้ป้า ดูครับ แรงทุกคัน โอ้โห โคตรหนืดอ่ะ นี่คือเจ้าแห่งบ่อดินครับ ฟูโซ่ ถ้าเป็นอีซูก็ล็อกกี้นางฟ้าครับคู่แข่งเขานะ ถ้าเป็นอีซูก็ล็อกกี้นางฟ้าครับ240ครับคู่แข่งเขา ดูการดั้มครับ ดูงานดั้มเลย โอ้เสียงโคมดสูไหมกระหึ่มยังเลย โอ้โห นี่ โอ้ย ยกล้อนะลูกเพ่ ไป นี่ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้า เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องนายดินดัมซิ่งทรัพย์สิงห์ทองด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ